สวัสดีตอนแลงๆครับ คือเก่าใส่เบ็ด เงียเขียดมื้อนี่ เบ็ดเศร้าหลัง มากับเซียนหลังคนเก่าคนเดิม
อยู่ข้าไปตะกรุดแป๊บเดียวนะ
เบิ่งวิธีการก่อเบ็ดครับ เสียบดากว่าซั่นมันแม่นอยู่บ่น้อบัดนี้เสียบดาก
โอ้ เปลี่ยนใหม่แล้ว
โอ้
บ่เอาแล้ว
เสียบปากแล้ว
ดินนุ่มแท้ แต้ว แต้วแต้วเอาเต้นแม่ เต้น
ครับบรรยากาศหนอง แห้งเบิดแล้วครับ
ไปทางไหน ยามรอบแรง
ยามแล้วเนาะ
บรรยากาศ ใจ เอา
เหลือสองหลังสุดท้ายครับ ค่ำพอดี บรรยากาศ ลมพัดวีวี จักสิมีปลาบ่บุเขาเจ้ามาสอด ดูปลาบ่ค่อยกินเหยื่อปานใดหนองนี่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ถ้าเบิ่งตอนมายามครับ
โอ้ยใส่บ่ออก
ยามเบ็ดครับ
สิบหลัง
ยามมาแล้ว สิบเก้าหลัง หลังสุดท้าย ยามมาบ่ถืกจักหลังครับ รุ่นหลังสุดท้ายครับมันแม่นหลุดแล้วบ่นี่ เมื่อกี้เห็นดึงอยู่
มีกี่ลีเลยเหรอ อ้าวหมานอยู่เว้ย ได้ค่าน้ำมันอยู่
โอ้ปลาคอน้อย
ข้อน้อย เอาซะละ เศร้าหลังได้โตซ้ำนี่ เศร้าหลังได้ตัวหนึง
เนี่ยครับเบ็ดเศร้าหลัง
โอ้ ย
อย่ามาจนฮอดหลังสุดท้าย
มื้ออื่นเช้าค่อยว่าไหมลุ้นไหม ใส่บ่อ่อน
รุ่นตอนเช้าครับ
ใส่บ่อ้อมฟังทางนี้นะ
ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับตอนเช้า รุ่นกันครับทีนี้มีตัววะ บ่มีปลากินนะครับพี่น้อง คืนก็ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียว ลังนี้ก็บ่กิน ลังนี้ก็บ่กิน ลังนี้ก็อยู่คือเก่า ลังนี้ก็บ่ถูก ลังนี้ก็บ่ถูก ต่อครับ ลังนี้ก็อยู่คือเก่า ลังนี้คันโกงๆครับลังนี้ เบิ่งกันครับ สิอยู่บ่ โอ้ ถืกจนตายครับลังนี้ ใส่ติดแต่โดน ต่อครับ หลังนี้ก็บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ถืก หลังสุดท้ายก็บ่ถืกครับ แต่ว่าหลังอยู่ข้างในเกาะ มีอาการอยู่หลังหนึ่งครับ เดี๋ยวให้เซียนหรั่งเข้าไปเบิ่ง สรุป เบ็ดยี่สิบหลัง ตอนกลางคืนได้ปลาตัวหนึ่ง ตอนเช้าได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง